ครับไกลแล้วครับไกลครับน้อยอยู่ครับ เปิดพอเวลาเลยอยู่ครับ
บังเอิญสิบห้านาทีนะครับผมก็มีปัญหาครับมี
มาแล้วครับผม
มาแล้วโอ้
มาแล้วครับผม
พาหัวพิธีกรดี นะครับ
ครับ
เครื่องบินมายัง ยังไม่ลงเตือนนะครับเปิดยังนะครับเอฟเฟกต์มันเหมือนนักอยู่ เอฟเฟกต์มันนักอยู่ตามนะ
เครื่องบินลำแรก
เครื่องบินลำแรกมาแล้วเครื่องบินลำแรกมาแล้ว ขวัญใจชุมชนไปยังชุมตอนนี้ เห็นตั้งแล้วนะครับตั้งแกนแล้วนะครับ
ครับเหมือนเดิมครับสำหรับ ความหลากสีนะครับ
เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมนะครับชมพูนำป้าตามเหลืองตัวก็พื้นขาวมาละมาละ ครับตอนนี้เวลาก็ คงจะได้อยู่แต่ก็มีปัญหาน้อยนะครับในเวลานี้นะครับอาจจะเป็น มีหูหัวน้อยนะครับกำลังซ่อมแซมเหลืออยู่นะครับ
เปิดว่าสงสัยมาว่าตอนนี้เอามากางบนปืนนะครับเนาะเพราะว่าหญ้าที่ตัดไม้นี่มันแหลมตรงนี้นะครับ มันเสียแตงโป้หน่อยปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับผมปล่อยแล้วครับ
ขวัญใจชุมชนป่ายางชุมหมู่หก
ขวัญใจป่ายางหมู่หกนะครับ ปีนี้ลอยมาตังเต้นกรรมการ
ครับกันที่สองผ่านไปแล้วนะครับขวัญใจชุมชนป่ายางชุมนะครับ
เอาเครื่องบินลงมาแล้วหนึ่งลำนะครับผม ไปตั้งใดผมพูดนะครับนอ ไปแล้วครับ ขึ้นริ้วริ้วริ้วนะครับ เอาละครับลำที่สองล่วงมาแล้ว นะครับลำที่สองล่วงมาแล้ว
ครับเริ่มครับใกล้แล้วครับ วันเริ่มเห็นแล้วครับด้วยความสวยงามของธงชาตินะครับ
โอ้โหนี่เสียงทบเข้ามาเต็ม
ครับเครื่องร่อนรำแรกรำสอง ครับเป็น ผีเสื้อวัดตัวกันเลยกับเครื่องร่อน
ผีเสื้อกับเครื่องร่อนนะฮะ
สงสัยผีเสื้อเกาะเครื่องร่อนโอ้ปยอมลงด้วยฮะ
โอ้นั่นก็ด้วยกันนะครับนี่ ถึงผีเสื้อถึงเครื่องร่อนนะครับก็ด้วยกัน
ครับปล่อยหางนะครับด้วยความสวยงามนะครับ
โอ้โห ปล่อยหางปล่อยหางอยู่รับแถมมีเอฟเฟกต์สวยงามมาก
ระยิบระยับ แต่ว่ามันลนตามมันติ๊กๆนะครับน่าเสียดายนะครับผม
ครับผมน่าเสียดายมากนะครับ เป็นยังครับอันนี้มาจากสวิตเซอร์แลนด์ครับผม
คนว่าเก็บได้ที่เอามาคืนว่ะ
เก็บได้มาคืน อ๋อไม่กลัวจี้นะครับผม พอดีคนพ่อปากมันโหว่างมาได้ ตีความงามเล่าโอ้โหนะครับเนาะ โอ้แต่ละแกนนี่งามๆถึงนั่นนะครับต้องบอกว่าแต่ละแกนที่ผ่านมานี่สุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละคน
ถ้า จัดทำขึ้นมานะครับในเรื่องของโคมลอยแต่ละลูกแต่ละแก่นนะครับ
ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของคณะกรรมการนะครับ พิธีกรปะเกียว <laughs> นะครับ
พิธีกรรุ่นทุกแก่นอยู่แล้วครับ
พิธีกรที่โรงเรียนบ้านป่าโรงเรียนป่าแดงนะครับ โรงเรียนป่าแดงเอง
ครับผม
นะครับ โอ้โหนี่เรียกเป็นห้องว่าทีมเยาวชนนะครับนำทีมโดยผู้นำเยาวชนนะครับ <laughs> หรือว่ายังมาถึงเถอะหางมันนิ่งหางมันนิ่งครับมันนิ่งครับ
ล่มก็ลงแล้วเครื่องบินก็ลงแล้วนะครับ
เออหางยังมาลงเถอะครับไปทางใดอันนี้ หรือว่าเครื่องบินรับตะกี้เอามาตัว ทีมงานว่ามีหางก็ครับตรงไหนท่านมีก็ เพิ่นว่ามีอยู่อีก อำเภอแม่สายก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ตั้งแต่หกโมงเย็นต้นไปนะครับชมขบวนแห่สวยสดงดงามนะนับสิบกว่าขบวนเลยนะครับสิบกว่าขบวนเลยในปีนี้นะครับเยอะมากนะครับประกวดนางงามนะครับ นางงามนพมาศนะครับปีนี้ก็มี มากมายทีเดียวนะครับมาจากหลายนางอนงเนาะ พรุ่งนี้ เอาแล้วครับเอฟเฟกต์เริ่มมาแล้ว
ส่งสัญญาณแล้วครับ
เอฟเฟกต์เริ่มมาแล้วครับเอฟเฟกต์
ไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางประกงงามไว้งงลงเกอ
ครับหลังจากเอฟเฟกต์ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยว เอฟ สิบหก จะลงแล้วครับ
พรากจากไปไกลตาในอุราระทมตรมไม่เจ้าทำเมินพี่มองโอ้
มาแล้วครับ
มองพี่เมื่อ
เอฟ สิบหก ครับเหลืองแดงครับ
มาแล้วครับกันแรกมาแล้วนะครับ
ใหญ่มาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่
โอ้ คนบ้านไปยามหกดีเปิ่นได้เครื่องบินนักนะครับเนาะ
เศรษฐีน้องลืมเรือบท
โอ้นี่มาได้เสียงครับ
นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือ
อ๋อให้พ่นพ่นควันด้วยนะครับ
บ้านเรา
สีสวยงามครับ
หาคนงามถามข่าว
สวัสดีนะครับสำหรับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มา ส้มเสียงได้ยินเนี่ยเสียงอาจจะมาคุ้นเคยนะครับเป็นสำเนียงของคนจากเชียงใหม่นะครับมานี่มาดูงานไก่นะครับ
เอ๊ะคุณเห็นกศนนะครับคุณนี่กศนหายไปทางใดครับนี่ โคมลอยนะครับแกนที่วัดพบ
ใจดีใจดีแน่นอนพี่ไม่หลอกหลอนมังอ่อนเลยนะ จะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวา
โอ้โห
ตายจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลยจะไม่รักใครที่ไหน เลย
โอ้โห
ครับยาว
ยาวยาวขนาดครับผมเป็นลายธงชาติเลยนะครับเนาะ เอ็มเป็นก็ครับนี่หัวใจนี่ ในของเพื่อแม่สายเนาะเป็นแข่งกันกระบอกห้ากิโล นะครับใครอยากจะดูการแข่งขันบอกไปดอนนะครับค่ำคืนนี้ก็มาดูกันตัวนะครับเตรียมสตังค์มานั่นนักเด้อ กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ เอานะครับ
แจ้งมาคือครับแจ้งมา
อันนี้ ดนตรีเราได้ยินเป็นเพลงได้นะครับ
สัญญาณนะครับ
แดดเต็มๆเพื่อป่า เดือดเพื่อยังไงสมานะครับพิธีกรของในตาดำหน่อยเด้อ มองมา
ครับ
มันทับ
แดดร่อน
โอ้
ลำแรก
ครับลำแรกมาแล้ว
ลำแรกลงมาแล้วครับ
ครับผม ว่าใครสามารถเก็บกลมร้อยแกนนี่ได้นะครับเฮียนตีโรงเรียนอนุบาลแม่สายฟรีนะครับ จนจบหลักสูตร
นี่ไปส่งที่โรงเรียนเอา ครับสำหรับผมลอยเจ้าฟ้านะครับ มาด้วยสีตามมักรุกนะครับ ฟ้าเหลือง
น้ำเงินเหลืองครับ
น้ำเงินเนาะ
น้ำเงินครับ
เดี๋ยวเราเป็นฟ้าเนาะ
โอ้ลมแห้งแต่
ครับลมมันจะวนอยู่ในสนามแข่งขันนี้ครับ
ไป นะครับไปนิ่งๆนะครับ เครื่องบินลงแล้วครับผม
อันนี้บินระยะต่ำ
นะ
ควรอันนี้ยังบัตันอีกลงรันเวย์เลยอ่ะปล่อยแล้ว
นั่นเนาะ
โอ้ยสิบหกลงแล้ว
โอ้ยสิบหกลง
อ่าลงเลยไอ้การแสดงผ่านผลไป
ลงมาแล้วนะครับเครื่องบิน ครับลำที่สองนะครับครับ